กราบสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเจ๊น้ำพารวยอีกแล้วนะจ๊ะ เจ๊น้ำพารวยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ กับหวยลาวเด็ดพัฒนานะจ๊ะ วันนี้นะคะก็นำหวยลาวพัฒนาเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ถ้าใครได้ตามนะคะก็เข้า งวดที่แล้ว ก็เข้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะคะ เห็นไหมงวดวันที่ 22 นะคะ เข้านะคะ ตัวนี้นะคะจะยึดผลของตามใจนะคะเพื่อนๆบางคนจะสงสัยทำไม มันไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะคะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันยังไงเนาะ ตัวนี้นะคะก็เข้านะคะ เข้าล่างเนาะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้นะคะว่า แต่ละที่นะคะใช้6ตัว6ตัวยังไงนะคะ6ตัวเหมือนกันเลขออกเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะใช้ยึดผลเหมือนกันนะคะยึดผลเลข6ตัวเหมือนกันแต่ละที่ออกไม่เหมือนกันมาดูมันยังไงเอ่ยเลขออกแบบนี้เนาะ3 4 5 6นะคะ บางที่นะคะ เลข2ตัวเขาก็ยึด2ตัวหน้าตัวนี้2ตัวนี้เป็นตัว2ตัวล่าง แล้วก็3ตัว3ตัว แบบนี้ พอเข้าใจไหมคะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็น2ตัวบน5 6อย่างเงี้ยบางที่ก็ นี่ มันเริ่มลกแล้วเดี๋ยวลบออกให้ ลบออกแป๊บหนึ่งนะคะ บางที่ก็ยึด ไอ้2ตัวกลางนะคะเป็น2ตัวล่างนะคะ เพราะแต่ละที่จะเล่นไม่เหมือนกันถ้าอยากหมานก็มาเล่นที่เดียวกันนะจ๊ะ ถ้าวันไหนลงคลิปไม่ทันก็ไปติดตามในกลุ่มจะลงให้ทุกวันนะคะเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางที่เนาะบางที่ นะคะก็จะยึด2ตัวนี้ นี่5 4ตัวล่างอย่างนี้นะคะ5 6 9 3ตัว 69 ก็ 2 ตัวบน เนี่ยประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ๊ะบางทีแบบมาดูคลิปไหนว่าเข้า ไหนว่าเข้านะถ้าไปดูเว็บอื่นมันก็ไม่ใช่ไง ก็ต้องดูที่เดียวกันนะคะ เพราะแต่ละที่ผลเหมือนกัน แต่หลักการคิดไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยเนาะ โอเค เผื่อเพื่อนๆคนไหนสน ไม่เข้าใจอะไรก็เม้นถามไว้ได้ เดี๋ยวมาตอบนะคะ โอเคเลขวันนี้เนาะ ได้มาแล้วนะคะ เน้นเลยนะ เจาะ2ตัวนะฟัน2ตัวเน้นๆเนี่ยนะ อย่างที่บอก เอาไปวิ่งหรือรูดได้เลยนะคะหรือถ้าชอบตัวที่น้ำจับให้นะคะหรือว่าไม่ชอบก็สามารถนำไปจับเล่นเองได้เลยนะคะหรือจะเล่น แค่วิ่งรูดก็ได้เหมือนกัน เล่นแค่วิ่งรูดยังไง ก็คือ กด19ประตูนั่นแหละ มันก็เหมือนกด2ตัวบนนะเนาะ ก็คือรูดนั่นแหละ แต่เราไม่ได้กดกลับไง ก็กด2ตัวบน2ตัวล่างนะคะรูด19ประตูนะคะเทคนิคการเล่นเนาะ มันก็เหมือนกันนะคะทุกที่ก็ลองเอาไปจับดูนะคะว่าชอบแบบนี้นะคะหรือว่าชอบแบบไหนเพื่อนๆก็ลองเอาไปจับดูได้นะคะ จับครูดูได้นะจ๊ะอย่าลืมนะว่าเข้ามาแล้วนะคะ2งวดติดเด้อ
2งวดติดนะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นงวดวันที่22นะคะทุกครั้งนะคะที่ เลขออกแล้วนะคะน้ำก็จะมาเม้นนะคะผลนะคะ ผลหวยนะคะใต้คอมเมนต์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะเห็นไหมนะคะดูที่ฝั่งขวามือนะคะน้ำจะคอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าเอาขึ้นปักหมุดก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะของวันที่22เนาะ อีกตัวหนึ่งนะคะของวันที่20นะคะ20เนาะ ของวันที่20น้ำก็จะปักหมุดไปให้เพื่อนๆนะคะตัวนี้นะคะยึดผลของตามใจนะคะดูได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะกด
Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้ำนำแนวทางสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเนาะถ้าใครอยากได้ <laughs> ขออภัยอยากได้แนวทางเด็ดแบบนี้นะพูดไทยซ่อนลาวตลอดเลยนะจ๊ะเพราะว่า พี่น้องอยู่ลาวเยอะจ้ะเขาก็เอาเลขมาแบ่งปันกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ใครเห็นใครแชร์นะคะก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะสาธุ